ท่านที่เกิดในพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะ อาจารย์ขอรวมเลยนะคะ ก็คือเกิดวันเดียวกันนะคะ แต่แบ่งเป็นวันนะคะ ช่วงพุธนะคะ ช่วงนี้ระวังการนะ วันพุธนะคะ ก็ พุธกลางวันและพุธกลางคืน ช่วงนี้ระวังการผ่าตัดนะคะ ระวังโรคกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารนะคะ กินข้าวไม่ค่อยย่อยนะคะ กินข้าวเร็วกลืนเร็วนะคะ ระวังโรคกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารนะคะ ในช่วงนี้อาจารย์แนะนำให้ไปไหว้ขอพรกับพญามังกรนะคะพญามังกรที่วัดจีนก็ได้นะคะ หรือวัดที่ใกล้ๆบ้านท่านมีอยู่แล้วนะคะ ให้ท่านไปไหว้ขอพรท่านนะ เราเป็นคนที่ซื่อตรงนะ ตรงเกินไปก็ไม่ดี ต้องอ้อมมั่งนะคะคำพูดคำจาก็ควรระวังเรื่องคำพูด พูดอะไรก็อ้อมๆอย่าพูดตรงเกินไปนะจ๊ะ ระวังจะเสียความรัก ช่วงนี้คู่ครองเอาอกเอาใจเราได้ดีนะจ๊ะ อย่างอนบ่อยนะคะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ข้าวใหม่ปลามันทุกอย่างก็ดีนะจ๊ะ แต่ช่วงนี้ระวังนะฮะถ้าใครคิดอยากจะมีลูกในช่วงนี้มีอยู่แล้วนะคะ บุตรธิดาลังจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะคะ กับเด็กยากเด็กน้อยๆนะคะ เด็กน้อยๆ แล้วก็จะลังจะมีลูกนะจ๊ะ ถ้าใครคิดว่าจะจะปล่อยลูกในปลายปีนี้ปล่อยได้เลยนะจ๊ะ มีลูกแน่นอนนะจ๊ะ ราศีต่อไปนะจ๊ะ